ยุโรปอุณหภูมิพุ่งสูงสุดในรอบปี เกษตรกรหวังพึ่งพืชทางเลือก จากน้ำท่วมทำลายล้างในสเปน ภัยแห้งแล้งในซิซิลี เทือกเขาแอลป์ที่กำลังละลายอย่างรวดเร็ว ความท้าทายของภาวะโลกร้อนในยุโรปขณะนี้กำลังดุเดือด รายงานจาก Euronews เผยว่าปีนี้เป็นปีที่ร้อนที่สุด และถือว่าอุ่นที่สุดในรอบทศวรรษ นี่จึงถือเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของเกษตรกรในยุโรปกลาง ด้วยสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจ ส่งผลต่อการเพาะปลูก เกษตรกรหลายรายในยุโรปกลางต่างสรรหาพืชทางเลือก ในขณะที่ยังคงรักษาการปลูกพืชแบบผสมผสานตามวิธีการปลูกแบบดั้งเดิมไว้ จอร์จ เดรเตอร์ เกษตรกรที่เทือกเขาแอนเดสที่อเมริกาใต้ ระบุว่าภาวะโลกร้อนทำให้เกษตรกรที่ปลูกพืชแบบดั้งเดิมในยุโรปกลางเผชิญกับความยากลำบาก เช่น การปลูกกะหล่ำปลี พืชที่โตได้ดีในอากาศแบบฤดูใบไม้ผลิ แต่หน้าร้อนปีนี้กลับร้อนและแห้งเกินไปสำหรับพวกมัน กลับกันกับพวกศัตรูพืชที่สามารถเติบโตได้ดีในอากาศแบบนี้ เดรเตอร์จึงเริ่มปลูกบัวหิมะเป็นพืชทางเลือก ซึ่งรากของมันคล้ายกับมันหวานในวอลส์เบย์ซัลซ์เบิร์ก ประเทศออสเตรีย ซึ่งบัวหิมะเป็นพืชที่เติบโตได้ดีในสภาพอากาศที่ร้อนและแห้ง ในขณะเดียวกันเกษตรกรในเยอรมนี แอนเดสนับ เริ่มปลูกพืชที่พบได้ง่ายในอเมริกาใต้อย่างเมล็ดเชีย เขาบอกว่าในปีนี้เป็นปีที่หนาวและชื้นมาก แต่ก็ยังไปต่อได้ ซึ่งการเก็บเกี่ยวในช่วงฤดูใบไม้ผลินี้ถือว่าช้าไปแล้ว เพราะเมล็ดเชียบางส่วนก็สุกและร่วงลงพื้น แต่ด้วยสภาพอากาศตอนนี้ก็ยังถือว่าไปได้ดีสำหรับพืชชนิดนี้ เพราะพวกมันถือเป็นพืชที่พิเศษและผสมพันธุ์ได้หลากหลาย จากการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ไม่เพียงแค่ยุโรป แต่ทั่วทั้งโลกเองจะรับมืออย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงจากภาวะโลกร้อนในครั้งนี้ ยังคงเป็นคำถามที่ซึ่งไร้คำตอบ สุพิศราพงษ์พ้นภัย รายงาน